สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ รู้ไหมคะว่าประโยชน์ของสครับทั้ง เจ็ด สูตรมีอะไรบ้างวันนี้มายจะมาเล่าให้ฟังไปฟังกันได้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นสครับกาแฟ ช่วยบำรุงผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสผสมผสานของสารสกัดน้ำผึ้งเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวแลดูฉ่ำน้ำ หากใครกำลังเจอปัญหาผิวหมองคล้ำไม่สดใสกากกาแฟสามารถช่วยได้ค่ะ เพราะในตัวกากกาแฟนั้นมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะทำหน้าที่เสมือนเป็นตัวขจัดพิษให้ผิวชั้นนอกนั่นเองค่ะ ตัวที่สองจะเป็นสครับโกโก้มีสารโพลาฟีนอลที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะทำให้เซลล์ในร่างกายชะลอการเสื่อมสภาพ และยังช่วยลดการเกิดริ้วรอยทำให้ผิวดูสวยด้วยนะคะ ตัวที่สามสครับชาเอิร์ธเกรย์เป็นชาที่ได้มาจากการผสมผสานระหว่างชาดำและน้ำมันมะกรูด ซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากเปลือกของมะกรูด ช่วยปกป้องมลภาวะให้ผิวกายมีเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลแลดูอ่อนเยาว์มีสุขภาพดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำมันมะกรูดยังเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผิวอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแผลเป็น เช่น รอยแตกลาย แผลเป็นจากสิว นอกจากนี้ยังช่วยผิวเรียบเนียนขึ้นและเป็นส่วนผสมที่นิยมในการดูแลผิวอีกด้วยค่ะ ในส่วนของกลิ่นชานั้นจะมีกลิ่นอ่อนๆทำให้เราผ่อนคลายในระหว่างสครับอีกด้วยนะคะ มาถึงตัวที่สี่กันแล้ว ตัวที่สี่จะเป็นสครับชาเขียวค่ะ จะเน้นฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสียผิวหมองจากการเจอมลภาวะฝุ่นควัน และช่วยให้ผิวดูสดใสขึ้นอีกด้วยนะคะ ความพิเศษของสูตรนี้คือเม็ดสครับเนียนละเอียดมากค่ะ เนียนกว่าสูตรอื่นถึงสองเท่าเลยทีเดียว เหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่าย สูตรนี้คือหอมชาเขียวญี่ปุ่นมาก ใครยังไม่ลองต้องไปลองดูนะคะ ตัวที่ห้าสครับเบียร์ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้เนียนนุ่ม กระชับเต่งตึงพร้อมอุดมไปด้วยเบียร์ วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก และก็วิตามิน อี จาก wheat oil และน้ำผึ้งอีกด้วย สครับเบียร์เน้น refresh ผิว ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งตื่นขึ้นอ่อนเยาว์ดูไม่หมองคล้ำ คืนชีวิตชีวาให้ผิวเติมเต็มความชุ่มชื้นจากน้ำผึ้งที่เป็นสารสกัดหลัก เหมาะสำหรับคนที่ผิวหมองคล้ำดูไม่สดใสแต่อยากใช้อะไรที่อ่อนโยนต่อผิวมาถึงตัวที่หกกันแล้วค่ะ ตัวที่หกจะเป็นสครับคาราเมลค่ะ สารสกัดหลักเลยก็คือจะมีคาราเมล oil จากเมล็ดแมคคาเดเมีย วิตามิน เอ วิตามิน อี ค่ะ ซึ่ง oil ตัวนี้นะคะจะเป็น oil ตัวเดียวกันใช้ทำครีมนวดสำหรับเส้นผม ขึ้นชื่อเรื่องความชุ่มชื้นให้ผิวดูฉ่ำน้ำมากขึ้น ผิวเนียนนุ่มเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งกร้านมากๆเลย สูตรที่เจ็ดจะเป็นสูตรสุดท้ายแล้วจะเป็นสครับ brown sugar ค่ะ สูตรนี้เน้นเรื่องความชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวช่วยให้ผิวดูฉ่ำน้ำ glow ใสเวลาออกแดดทำให้ผิวดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้ง อยากได้อะไรที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิว และยังทำให้ผิวใสไปในเวลาเดียวกันอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบสครับสูตรไหนลองใช้แล้วอย่าลืมมาแชร์มาเม้นบอกกันบ้างนะ